มาถึงแล้วค่ะ พระธาตุพนมของเรานะคะ มาถึงธาตุพนมเวลาประมาณบ่าย 3 โมง ไม่ค่ะ ก็จ้ะ มาหลายเทื่อก็ถ่ายทุกเทื่อ ไหว้ธาตุพนมก่อนนะคะ
30 นาทีนะครับ 30 นาที ขณะนี้ 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ 16 นาฬิกานะครับ เราจะพร้อมหมุนนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รักษาเวลาด้วยนะครับ 30 นาทีนะครับ
ธาตุพนมนะคะ เรามาแวะนมัสการธาตุพนม นี่คือซุ้มประตู สามารถเข้าได้หลายทางค่ะ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เป็นถนนกว้าง แล้วคนนิยมแวะจอดรถทัวร์ฝั่งนี้เลยจ้ะ นี่คือองค์พระธาตุพนมนะคะ ฝนก็ตกบ้างเว้นช่วงมาตลอดทางค่ะ
มันเมารถ ฮะ มันพักกันหาห้องน้ำในรถ เพิ่นบ่พอ
มันนอนนี่ อีหยังนะ บันได มีเราเมากินเบียร์กันเบิดเป็นลังอะ ย่าสิขึ้นก็สิขึ้นก็ขึ้นเด้อ เบิดแล้ว ซื้อใหม่อีกรอบ
แม่
แม่ ร้อยเดียวแม่ ออกมาให้ภาพมันใจ
ใส่ห้องน้ำเพิ่นอยู่ไสเลย ไปเหี่ยว
แม่มาใส่แม่ แม่อะไรแม่
อุบล อุบล
ค่ะ เราก็ออกจากพระธาตุพนมนะคะ เราก็จะไปต่อที่อำเภอเมือง ไปในตัวจังหวัดนครพนมจ้ะ ไปที่ลานพระพญาศรีสัตตนาคราชนะคะ เราก็จะเข้าพักที่โรงแรมใกล้ๆ แถวนั้นจ้ะ ก็เดินทางกันต่ออย่างใจจดใจจ่อ เพื่อที่จะเรามาดูงานด้วยที่ อบต. บ้านกลางนะคะ และก็ อบต. ท่าลาดจ้ะ เราก็จะหาที่พักกันจ้ะ เพราะว่าเราได้จองโรงแรมไว้แล้วจ้ะ ห้องพักก็จองไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเราเข้าพักนะคะ เราก็จะไปตามถนนนี่จ้ะ ถนนนี่ก็จะมีวัดวาอาราม และก็ทางด้านขวามือก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ และฝั่งตรงข้ามของเราก็คือ สปป.ลาวค่ะ แขวงคำม่วนนะคะ ที่เรามองเห็นนั่นเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศแล้วก็ถ่ายใกล้ๆ ให้ได้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ จ้ะ ว่าเราจะเข้าถึงที่พักตอนไหน ขณะนี้ก็เวลาเกือบจะ 18 นาฬิกาแล้วนะคะ ตอนนี้ในช่วง 17 นาฬิกาประมาณ 30 นาทีจ้ะ เรามาถึงตรงนี้ แล้วก็กำลังจะเข้าที่พักค่ะ
เพิ่นเอาไปย่างละกิโล
ริมฝั่งแม่น้ำโขงยามเย็น ตอนกลางคืนที่นครพนมนะคะ มาลานที่สุดฮิตค่ะ ที่นครพนม ไม่ได้มาตรงนี้ถือว่ามาไม่ถึงนครพนมนะคะ พญาศรีสัตตนาคราชจ้ะ
เวลาน้ำขึ้นมันสิมาฮอด บ่ฮอด หลายๆ ก็บ่ฮอด มันยังไกล
กลางคืน นู้นไฟริบๆ นั่นก็คือฝั่งลาวนะคะ
ท่วมเนาะ เพราะว่าทางนั้นมันต่ำ
แล้วยกไปยัง
ครับ มีหลายเลย
เอามาตอนเย็นเรามาไม่ทัน เขาเปิดน้ำพุ เราก็มาดูช่วงนี้ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ เราก็มาเดินชม ไม่รู้ว่าตอนเช้าจะได้มาหรือเปล่าเนาะ จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวมาชม เป็นลานที่กราบไหว้บูชา บางทีก็มีงานแสดงต่างๆ นะคะ เนี่ย รำถวาย รำบวงสรวง ก็จะทำกันตรงนี้จ้ะ ตอนนี้ก็เก็บแล้ว ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เก็บแล้ว เรามาไม่ทัน เราเพิ่งรับประทานอาหารเสร็จนะจ๊ะ ก็เลยได้มาชมแค่นี้ กำลังเก็บกัน เช้านี้ที่นครพนมนะคะ คืนนี้มาถ่ายมืดมิด มาตอนเช้า นครพนมจ้ะ โอ้ หนุนวิวฝั่งลาว ประเทศลาว งามหลายพี่น้องเอ้ย พญาศรีสัตตนาคราชนะคะ ทางนี้มันย้อนแสงมองไม่เห็น ต้องถ่ายทางนี้ วิวบรรยากาศนครพนม ยามเช้านะคะ ที่ลานพญาศรีสัตตนาคราชจ้ะ วันนี้โชคดี ตอนเช้า นี่ พญานาคนะคะ พญาศรีสัตตนาคราชจ้ะ สวยมาก วิวริมฝั่งโขงนะคะ นู่นประเทศเพื่อนบ้าน เป็นภูเขา สวยมากพี่น้อง ดูสิคะ ฝั่งนู้น ต้องมองด้วยตาถึงจะเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นเทือกเขาเนี่ย ล้อมรอบไปนู่น เป็นเทือกเขานะคะนะ ไม่ใช่เมฆนะคะ ไม่ใช่เมฆหมอกนะคะ แต่เมฆหมอกก็อยู่ข้างๆเขา แต่ที่เห็นเป็นชัดๆ จุดดำๆ นั้นก็คือเทือกเขาค่ะ เขาจะกระจัดกระจายมานี่ ที่เห็นเป็นจุดดำๆ ที่เหมือนอยู่บนท้องฟ้าน่ะ ไม่ใช่นี่นะคะ นั่นคือเมฆหมอกแล้วก็ภูเขาจ้ะ นี่ภูเขาเลยจ้ะนี่ ภาพสวยงามมาก เป็นฝั่ง สปป.ลาวนะคะ เนี่ย เขาก็สร้างเหมือนกันกับประเทศของเรา นี่คือฝั่งไทย นี่แล้วก็นี่ก็คือพญาศรีสัตตนาคราชนะคะ นี่ บังเสาไฟพี่น้องเอ้ย สวยงามมากค่ะ นี่เป็นแม่น้ำโขง ตรงนู้นเราเดินลงไปได้ก็จะมีเรือ เรือข้ามฟากหรือว่าเรือท่องเที่ยว ก็ไม่รู้
ที่สุดนครพนม
นี่ค่ะ กำลังตั้งเครื่องเซ่นเวลาคนมารำถวาย วันที่ดีๆ ที่นครพนมนะคะ ช่วงเช้า ฟ้าสางที่ลำโขงนี่ค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดี แต่ฝั่งลาวนู่น เทือกเขาก็ยังเป็นเมฆหมอกลอยอยู่นะคะ ที่นี่คือจังหวัดนครพนมจ้า สวรรค์ชายโขง สวยจริงๆ ค่ะ ยามเช้า บรรยากาศดี วิวทิวทัศน์ดีมาก มีคนมาใส่บาตรตักบาตรด้วยค่ะ ยามเช้า นักท่องเที่ยวที่มามีความประสงค์ที่จะตักบาตร วิวสวยมากค่ะเนี่ย คือแม่น้ำโขงนะคะ ดวงอาทิตย์ส่องลำน้ำระยิบระยับ ดูสิคะ ชอบมากๆ เลยทิวเขาเทือกเขาฝั่งนู้นน่ะ เขามีหมอกล้อมรอบอ่ะ เนี่ย ชอบจังเลยอ่ะ วิวนี้ รูปนี้ สวยมากเลย